คุณวินคิดว่าราคาคอนโดติดแนวรถ เอ็ม อาร์ ที ซื้อไว้อีก ห้า ปี สิบ ปี ราคาสูงขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์ เอ็ม อาร์ ที บางพลัดนะครับ บางพลัดนี่ก็ยังเป็นโซนกรุงเทพอยู่เนาะ อืม ตอบยากเลยครับ คุณภาคินครับ เอางี้ผมให้มองภาพรวมแล้วกันนะ ภาพรวมตลาดอสังหานะครับ ราคาอสังหาเนี่ยทำไมถึงปรับตัวขึ้น เพราะปรับตัวขึ้นตามเงินเฟ้อครับ เงินเฟ้อปกติเนี่ย โดยปกติแล้วเงินเฟ้อเนี่ยมันจะเพิ่มทุกปีถูกไหมครับ ราคาอสังหาเฉลี่ยนะครับ เร็วๆเนี่ยที่ดินจะปรับตัวขึ้นประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ทุกๆปี ดังนั้นครับ โอกาสที่ราคาอสังหาริมทรัพย์ในโซนนั้นๆจะปรับตัวขึ้นในอีก ห้าถึงสิบ ปีข้างหน้ามีแน่นอน ซึ่ง สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเป็นตัวเลขที่พอจะคาดหวังได้นะครับ ก็ทบไปนะครับ แต่ ไม่ใช่ทุกทรัพย์ทุกอสังหาที่ราคาจะเพิ่มเสมอไปครับ ยกตัวอย่าง อันนี้ผมพูดในมองใน worst case นะ worst case ก็คืออย่างคอนโดมิเนียมครับ ยกตัวอย่างคอนโดมิเนียม คอนโดมิเนียม ไม่ใช่ทุกทำเลที่ราคาจะเพิ่มนะครับ อันนี้เป็นเรื่องจริงที่เราต้องมาคุยกัน บางทำเลครับ โอเค ราคาเพิ่มจริงเนื่องจากเป็น prime area นะครับ ที่ดินมันจำกัดไม่สามารถสร้าง supply อะไรเพิ่มมาได้แล้ว ดังนั้นราคาคอนโดในเส้นบางเส้น เช่นสุขุมวิท อโศก พวกนี้เลยปรับตัวปุ๊บปุ๊บปุ๊บเพิ่มขึ้น เพราะว่ามันไม่มีที่ดินพอจะพัฒนาได้แล้วนะครับ แต่บางทำเลที่มันยังพอสร้างได้อีก มีที่ดินว่างเปล่าให้สร้างเป็นโครงการได้อีก อย่างเงี้ยครับ ไม่ได้มีตัวการันตีว่าราคาจะขึ้นเสมอไปนะครับ เรามีตัวอย่างให้เห็นหลายโซนมากๆนะครับ ลองไป search ข้อมูลดู แต่อาจจะประกอบกับว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่วิกฤตเศรษฐกิจด้วยนะครับ จากโควิด สิบเก้า มา สอง ปีแล้ว ราคามันก็อาจจะมีการขยับตัวไม่มาก เผลอๆราคาตกด้วยนะครับ ซื้อมาราคาหนึ่ง ปี หกสาม ซื้อมาราคาหนึ่ง ปี หกสี่ เดฟดัมราคาลงมาขายซะงั้นนะครับ ก็มีโวยวายเป็นดราม่ากันอยู่พักใหญ่ นะครับ ก็ ถ้าถามผมนะครับ อสังหาราคาขึ้นแน่นอน แต่ผมไม่มั่นใจว่าในโซนที่เราจะไปถือไปซื้อนั้นน่ะ มันจะขึ้นหรือเปล่า อันนี้พูดแบบแบบแบบไม่อายไม่กลัวเสียฟอร์มด้วยนะครับ เพราะมันมีอย่างนั้นจริง แต่ถ้าเป็นบ้าน ผมมั่นใจได้ว่าราคาปรับขึ้นครับ ถ้าเป็นใน long term สิบ ปีนะ บ้านปรับขึ้นแน่นอนครับ เพราะเราซื้อบ้านเราได้โฉนดที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างบนที่ดินผืนนั้นไปด้วย เมื่อราคาสังหาเพิ่มราคาบ้านเพิ่มอยู่แล้ว โดยส่วนมากนะครับ เพิ่มแน่นอน แต่คอนโดเนี้ยเราจะได้เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์อาคารชุดนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยต้องดูทำเลดีๆ วิเคราะห์ทำเลดีๆนะครับ ซึ่งโซนบางพลัดผมไม่ได้มี Data ก็เลยไม่กล้า confirm ข้อมูลไปต้องขอโทษด้วยจริงๆนะครับ แต่ว่าก็ลองพิจารณาตามเรื่องที่ผมบอกมานะ ถ้าจะซื้ออยู่จริงๆก็ไอ้พวกราคาที่ขึ้นน่ะเป็นของแถมครับ แต่ถ้าซื้อเก็งกำไรเนี่ย อันนี้ต้องดูดีๆเลยนะ ช่วงนี้ด้วยนะครับ ดูเดือดดูเดือดมากนะครับ